สวัสดีค่ะ เช้าวันนี้นะคะ บรรยากาศดอกไม้ที่สวยงามนะคะ ให้ชมสวนดอกไม้เนาะ ดอกไม้นะคะ ที่มีหลากสีสวยงาม ป่ะ ลุงช่างก็ออกมาทำงานแต่เช้านะคะ ว่าวันนี้ทำอะไรนะคะ อ๋อ ช่วยกันโกยหินนะคะ เดี๋ยวแม่ดาจะไปโกยหินนะคะ ลุงช่างจะเอาไปเทตรงนู้นเนาะ
มาเด้อมาเด้อรวมใจเป็นหนึ่ง
รวมใจเป็นหนึ่งมาแล้วค่ะ
รวมใจเป็นหนึ่งรวมใจเป็นหนึ่ง มาพวกเรามาช่วยโกยป้าดาให้ผู้ชายเขาหิ้ว
จ้าแม่ดาก็จะช่วย
จ้า
มีห้าใบนู่นนะ
โกย
เออ พอเราสูงวัยแล้วเราอย่าไปทำ
ไอ้แปรไปไหนแล้วไอ้แปร ไอ้แปรเอาไปหาข้าวกินนะไหมไอ้แปรนะ
เออแกไม่รู้บอกที่ไม่มีข้าว
โอ้โหใหญ่ใหญ่บักกันนะ มันยังปล่อยเนื้อปล่อยโตกันแล้วรอเด้อ
ใคร
ไอ้ชิด
อ๋ออ๋อ
พุงยังกับคนอายุห้าสิบเลยหา
โกยให้
เดี๋ยวนะอีกอันหนึ่ง ของข้อยาวเยอะนะพอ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 
อ่ะอ่ะอ่ะ
ไปยกไม่ได้
เออเอออ่ะ อ่ะอ่ะ เดี๋ยวโกยให้
เสืออายุเท่าไหร่เสือยังไม่มีคืนเลย ไอ้ชิดมันปล่อยโอ้ย อีกหน่อยก็ช่วยตัวเองไม่ได้นะ ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะเหนื่อย หายใจยังเหนื่อยอ่ะ
เช้านี้ เช้านี้ พูดถึงใจ
เอามาจริงนะมันเรื่องจริงนะ
เรื่องจริง
อ่าเช้านี้ลุงจ้างพูดถึงแอดชิด บอกว่าแอดชิดอะพุงใหญ่แล้ว
แล้วก็ถึงเสือด้วยว่ะ
เออเสือยังไม่มีพุง เดี๋ยวเสือก็จะพุงยุบ
ไม่เราเห็นลุงช่างไม่มีไงเราก็ไม่อยากมี
เออ อ่ะ
เพราะลุงช่างเขาออนเลือด
อืม
นี่ไง กระถินทำไมปล่อยมันร่วงเยอะจัง กระถินอร่อยเสือต้องกินทุกวัน ดูย่าที่มาทำก็ดูเลย จะสับออกให้หมดก็ไม่สับนะย่าชีเหนื่อยแล้วก็ว่าครบแปดนาทีมั้ง ครบแปดนาทีแล้วก็ทิ้งไว้อย่างนี้ดูเนี่ย จะให้ดาด้ามาเก็บให้เพราะว่านั่นนะไปไปคลิปใหม่แล้วนะ ไปคลิปแปดนาทีอีกแล้วนะ
โดนแล้วโดนแล้ว
โอ้ หิวแสงเนาะย่าชีเนาะ คอนเทนต์เยอะเต็มหัวคอนเทนต์น่ะ เดี๋ยวหน่อยก็วิ่งไปหลังบ้านน่ะคอยดู
โอ้ย
ไม่มีน้ำไม่มีน้ำ
อืม
เออปัจจุบันเจ้าอาบน้ำวันอาทิตย์หนึ่งเพิ่งเอา
นี่นะคะ มินน้อยนะคะ กินข้าวก่อนไปโรงเรียนนะคะ
สาวน้อยกินข้าว
ข้าวเยอะมากเลยข้าวเยอะ หาอยู่หากิน อากาศตอนเช้านะ อยู่หากินนะ จะพาอาชีพไปไหนนะ
โอ้ถ้าค่อยคนเดียวทำไม่เสร็จนะเนี่ย
อยากกินไก่
จริงบอก
โอ้ยวันนั้นค่อยทำได้คนเดียวก็ มองซ้ายมอง
ซื้อเอากระต่าย เรียงเลยเนาะนี่เรียงเนี่ยโอเคแล้วแหละ
ครับจบ
อ่า มันจะสวยเลย
เดินเอากินเองได้เลย ได้เลยอ้าว ตาม เจ๊เจ๊ เรากินปิ้งไก่ตัวใหญ่ของป้าสั่งไก่แล้วไปใส่ไปสั่งมาเมื่อเช้า
ก็ต้องหาอะไรมาลองนะตะแกรง เศษอาหารนะฮะที่ในบ้าน ต้องหากระชอนหรือตะแกรงนะมาลองเศษอาหาร
ตะกร้าใหญ่ๆ
เออตะกร้อแบบตะกร้าผักจะเป็นตะกร้าใหญ่อะไร
ตะกร้า เออนั่นแหละ ตะกร้าผักนั่นแหละที่มันใหญ่
ไม่ตะแกรงนึงก็ได้ตะแกรงฝา
แกงแบบสีชมพูนั่นน่ะมาวางตรงปลายอ่ะ
ตะแกรงฝาพัดลมก็ได้
ค่ะ
ตักออกวันต่อวัน
แล้วเราก็ไปทำปุ๋ย
มันเหม็น
ใส่ต้นไม้
มันเหม็นมันเหม็นกลิ่นมันตกแรง
ค่ะ ช่วยกันคนละไม้คนละมือก็สำเร็จเนาะ
เนาะ
จริง
พลังสามัคคีร่วมแรงร่วมใจ
หมดแล้ว
แป๊บเดียว
หมดแล้ว
รับชมคลิปอย่างน้อย สี่นาทีด้วยนะ ลืมบอกตั้งแต่ต้น
ฝากชมคลิปด้วยนะคะ
สี่นาที
ห้านาทีค่ะ
โอ้ไม่ดาขอห้าเลย
ขอห้าเลยนะคะขอเวลาห้านาทีจะได้เท่าไหร่ก็เอา
ให้เอฟ ซี ดูคลิปได้ไหมต่อไปต้องร้องเพลงนี้นะ
ค่ะ เนาะ
ร้องที่ร้องร้องที่
เสร็จแล้ว ขอเวลาห้านาทีช่วยชมคลิป ให้ด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณนะคะ มินน้อยนะคะ
อันนี้เนาะกินอันนี้
อร่อยไหมลูกให้เบ๊กินด้วยไหม
มีแต่กับข้าวน่ากินเลยวัน
ให้เบดากินด้วย
ให้เบดากินน้ำเน่
นี้
เบดาหิว้เข่าแล้ว
โอ ย มามากินด้วยกันบอกสิลูก
หิวเข่าแล้ว
อ่ากินทางนี้
อ๋อกินทางนี้เหรอล
กินถั่วไหมกินถั่วไหม
อัน
ูก
อาจจะได้ไม่เลี่ยนนะลูกกินถั่วด้วยจะ
อันอันนี้ของอันนี้ของอันนี้ของ
โอ้โ
ได้ไม่เลี่ยน
หนูใช่ไหมลูก
ห
กินถั่วด้วยจะได้ไม่เลี่ยนลูกเอออ่ะ
จ้าอายขึ้นแล้วบ่
ผลงานที่ ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ อันนี้ก็คือนักร้องนะคะเสกโลเขาเรียกว่าอะไรนะ
เอกโลโซม
เสกโลโซมอ๋อค่ะเสกโลโซมนะคะ นักร้องเสียงดีนะคะ อันนี้ก็นักร้องเสียงดีเหมือนกันค่ะได้ทุก สถานการณ์นะคะงานทุกอย่าง
นี่นะ
นี่นะคะผลงานที่เอามาตรงนี้มันมีน้ำขัง
ไม่ถึงสิบนาทีก็จบ
มีน้ำขังนิดหน่อยนะคะตอนนี้ก็น่าจะไม่มีแล้วนะคะน้ำก็จะไหล
โอ้เอฟ
นะคะ
ซี มาดูดิ
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ อุ้ยเราไปหาเห็ดเพาะกันนะสิ
อันนี้แตกใบแล้วนะ
นี่นะคะตรงนี้นะเห็ดเพาะนะคะมันออกมันก็จะดินแตก พั่วพั่วขึ้นมาเลยนะคะ เนาะ ถ้ามันออกก็จะดินแตกพั่วพั่วนี่แหละที่แม่ดาเก็บเมื่อปีที่ผ่านมานะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวแม่ดาพาขุดนะคะ